มาแล้วคุณผู้ชมใครหา วีออส ตัวมิดรองท็อปออปชั่นเยอะแบบนี้และที่สำคัญครับได้ปีใหม่ด้วยคันนี้ปี สองพันยี่สิบ พี่ๆลองดูนะน็อตของผมไม่มีการถอดไม่มีการขยับนะครับหน้าหลังซ้ายขวาปีกหน้าทุกอย่างครบเดิมสมบูรณ์ทุกอย่างทั้งหมดแบบนี้ครับซื้อไปใช้แบบนี้ยังไงก็สบายใจตรวจรถให้เรียบร้อยนะครับรถอยู่ในกลุ่มเกรด A ราคาดีฮะคุณผู้ชมครับวันนี้เปิดให้แบบพิเศษเลยและใครสนใจ วีออส เอาไว้ใช้อยู่นะคุณผู้ชมคลิปนี้ผมสัญญาเลยรีวิวให้ดูแบบละเอียดครบถ้วนเช่นเดิมใครสนใจนะคันนี้อยู่คุณผู้ชมฮะดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดครับผม สวัสดีครับสวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้นะครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง วีออส มือสองหรือ Yaris มือสองของทางบริษัทเพชรยนต์นะครับของผมเซลวุฒนั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับมีรถ วีออส เข้ามานำเสนออีกหนึ่งคันต้องบอกว่าคุ้มค่าน่าใช้ครับได้รถที่เป็นปีใหม่นะคันนี้ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องของตัวโครงสร้างเดิมโรงงานทุกจุดอีกแล้วเช่นเดิมนะมีการตรวจสอบเช็ครถให้ครบนะครับสองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะมีการรับประกันเครื่องเกียร์ให้ซ่อมศูนย์คุณผู้ชมครับหนึ่งปีเต็มมีปัญหาอะไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลครับเลี้ยวเข้าศูนย์โตโยต้าได้เลยทั่วไทยนะได้รถสวยๆไปใช้ราคาดีด้วยวันนี้เปิดราคาให้เลยแบบพิเศษครับใครที่เป็น เอฟ ซี ผมมานานติดตามผมมายาวนานจัดไปให้ในราคานี้เลยเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมจองให้ทันนะครับสีเทาดำแบบนี้บอกเลยว่ามีมาไม่บ่อยนะหากันยากนะครับและยิ่งเป็นตัวมิดไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบแบบนี้หาค่อนข้างยากมากๆด้วยนะครับเพื่อนๆให้ดูนิดนึงครับเรื่องของตัว โครงสร้างนะให้ดูห้องเครื่องก่อนนะครับอันนี้คือก่อนสตาร์ทสังเกตได้เลยนะไม่มีการรั่วไหลซึมของน้ำมันอย่างแน่นอนเนี่ยครับและผมมั่นใจเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยมาดูรถมือสองเนี่ยต้องดูเรื่องของโครงสร้างกันเป็นหลัก นะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน คุณพี่ลองดูครับผมชี้ทุกจุดให้ดูได้เลย ทุกอย่างผมเดิมโรงงานทุกหยดทุกจุดครับ นะเม็ดอาร์คเบ้าหัวโช้คนะครับคานปีกฝากระโปรงนั่งในนะครับผมนะ แล้วก็ได้ฝากระโปรงนะคุณผู้ชมนะครับฝากระโปรงไม่มีการถอดไม่มีขยับเลยเมื่อกี้พวกมันมาแกล้งนะ ทำเหมือนงูงับขาผมนะผมสะดุ้งนะขออภัยด้วยนะเพื่อนๆนะครับอันนี้ให้ดูด้านในต่อนะครับ น็อตไม่มีการถอดครับไม่มีการขยับเลยสักจุดหนึ่งคุณผู้ชม นี่เห็นไหมใสๆนะครับฝากระโปรงนะครับเป็นของเดิมแท้โตโยต้าด้วยชัดเจน นะครับรูระบายเหรียญบาทซีลด้านหน้าครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะอาจจะผมจะลงลงลึกนิดนึงนะเรื่องของตัวโครงสร้างด้านหน้าเพราะว่าสำคัญนะรถเราเนี่ยนะเราใช้งานเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะเดินหน้า ถูกไหมนะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยจะชนจากด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเราเน้นเลยว่าให้ดูก่อนเลยนะอาจจะแบบลงลึกหน่อยเรื่องของโครงสร้างด้านหน้านะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยนะครับการันตีนะยังไม่พอคุณผู้ชมครับพาดูด้านข้างนิดนึงครับในส่วนของตัวล้อแม็กครับคันนี้ได้เป็นแม็กเดิมขอบ สิบห้า นิ้วมากับยางดันลอปคุณผู้ชมปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตรวจสภาพให้หมดนะครับเช็คยางน้ำมันเครื่องเบรกแบตเตอรี่ช่วงล่างตั้งศูนย์ผมเอารถเนี่ยของเราที่ลูกค้าจองกับผมมาเนี่ยเข้าไทยพัฒน์นี่เลยเห็นไหมคุณผู้ชม นะฉะนั้นเนี่ยรถเนี่ยทุกคันมาตรฐาน นะมีการเก็บนะครับข้อมูลก่อนส่งมอบให้ลูกค้าอย่างชัดเจนฉะนั้นลูกค้าได้รถไปใช้นะครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยตรงนี้เช็คไปยังน้องทำไปหรือยังนะครับไม่ต้องห่วงหรือกังวลเลยพี่เข้ามาหาผมได้ที่บริษัทนะผมมีข้อมูลเช็คให้ก่อนส่งมอบทุกคันอยู่แล้วนะครับเราเก็บรายละเอียดลูกค้าไว้หมดนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับรถคัดมาให้แล้วก็ดูแลนะ Maintenance ให้ดีก่อนส่งมอบอย่างแน่นอนนะครับภายในนะครับออปชั่นมีมาให้ค่อนข้างเยอะอยู่นะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นจอกลางเนี่ยครับหรือเรื่องของระบบแอร์ที่เป็นดิจิตอลออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับและตัวมิดแบบนี้สีภายในจะเป็นสีดำตัดกับสี rose gold สวยครับน่าใช้นะนี่ดูฮะ ตัวเบาะนะครับสวยมากๆนะครับแผ่นเพจเดิมแท้ครับปี สองพันยี่สิบ นะครับโครงสร้างรับประกันครับไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คของเดิมโรงงานนะครับถ้าเป็นเม็ดอาร์คสร้างใหม่ไม่เดิม นะครับเราซื้อคืนทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบุอยู่ในเล่มสัญญาชัดเจนนะครับ ลูกค้าซื้อไปปุ๊บนะสามารถเอาไปให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ รู้จักกันนะครับแล้วก็ ให้เขาเช็ครถให้เราได้เลยนะฮะไปตรวจได้เลยทุกที่นะครับเราการันตีให้เลยถ้าไม่เดิมไม่สวยผมซื้อคืนให้ทันที ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทีนี้เรามาดูที่เบาะนั่งแถวหลังกันบ้างครับ นี่ ภายในนะครับ สภาพกริปอยู่นะฮะ ตัวบงตัวเบาะนะครับภายนงภายในรายละเอียดสวยครับชัดเจนครับล้อแม็กด้านหลังครับคุณผู้ชมเห็นไหมว่าเป็นแม็กสิบห้าและภายในเห็นเห็นตัวเบรกไหมครับ เขาได้เป็นตัวดิสเบรกทั้งสี่ล้อ ระบบเบรก เอ บี เอส คุณผู้ชมบอกเลยว่ากริปจริงๆเบรกดีเบรกอยู่มั่นใจสบายใจหายห่วงนะครับด้านท้ายไฟท้ายนะครับได้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี ครบๆแบบนี้เลยนะครับ ดูฮะ น็อตไม่มีการถอดนะครับ ให้ดูครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ได้รถโครงสร้างเดิมแบบนี้บอกเลยสวยครับซื้อไปใช้ยังไงก็สบายใจ นะเปิดท้ายเข้ามาเดิมนี่ฮะ ภายในไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อประแจยางอะไหล่ซีลด้านหลังเดิมทุกจุด มีให้เห็นชัดเจนเดิมโรงงานนะครับภายในก็เป็นมีผ้าคลุมนะเป็นตัวกำมะหยี่ชัดเจนนะครับจองกับผมวันนี้ ไม่ใช่แค่ผมตรวจรถนะไม่ใช่แค่ผม Maintenance ดูแลช่วงลงช่วงล่างนะครับอย่างเดียวนะเดี๋ยวผมฟรีฟิล์มให้ทันทีด้วยเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ นะเพราะว่าเนี่ยผมสังเกตเนี่ยคุณผู้ชมฟิล์มมันเริ่มมีพองๆแล้ว นะเห็นไหมเริ่มมีพองๆแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่ไม่ไปบวกเงินลูกค้าอย่างแน่นอนแล้วครับไม่ได้ไปเก็บส่วนต่างลูกค้าอย่างแน่นอนนะครับ รับประกันนะครับออกรถศูนย์บาทได้ด้วยเข้ามาดูครับ นะไม่เชื่อก็ลองมาดู นะผมอยู่ที่บริษัททุกวันนะอยากเข้ามาวันไหน inbox สอบถามโทรเข้ามานะนัดวันกับผมได้เลยเดี๋ยวผมพาดูรถทดลองขับจัดไฟแนนซ์ทุกอย่างผมดูแลเองนะครับสติกเกอร์มุมเสาบีอยู่ครบสมบูรณ์ นี่ครับตัวเบาะตึงสวยครับสภาพดีไม่มีฉีกขาดหรือว่าชำรุดนี่ครับส่วนพวงมาลัยอย่างที่ผมได้เรียนแจ้งครับได้มาเป็นแบบ multifunction สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับสั่งงานได้เลยผ่านพวงมาลัยนะและดูฮะด้านข้างสามารถปรับพับไฟฟ้าได้นะครับมีการลื่นกันถลายหรือว่า traction control มีมาให้เรียบร้อย บิดกุญแจขึ้นหนึ่ง step ให้ดูครับ ไฟขึ้นหน้าจอทุกจุดนะ นะครับขึ้นทุกอย่างไฟคงไฟเครื่องไฟแบตอันนี้คือแบบนี้ถือว่ารถเนี่ยไม่มีการหมกเม็ดนะไปปิดเรื่องของระบบไฟเนี่ยไม่มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะขับรถสตาร์ทออกไปข้างนอกให้ดู อ่า นะครับ สักครู่นะเดี๋ยวขอปิด โอเค นี่ เดี๋ยวขออนุญาตขับไปข้างนอกให้นิดนึงนะครับ ได้ test ตอนทดลองขับด้วย นะเพราะว่าเดี๋ยวมีพี่ๆเห็นไหมเข้ามาถ่ายรูปกัน นะ จริงๆวันนี้เขาอบรมกันนั่นแหละนะครับแต่ว่าผม ผมมาถ่ายคลิปให้ลูกค้าได้ดูกันนะฮะเพราะว่า จะบอกว่าบริษัทผมมีการอบรมเรื่องไฟแนนซ์อยู่ตลอดนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะ นะมีการอบรมไฟแนนซ์กันอยู่ตลอดนะครับ นะมีทางผู้บริหารนะครับฝ่ายสูงเลยของทางอ่าเครือบริษัทไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ยเขาจะมาหาเรานะมาอบรมกันตลอดนะครับสัปดาห์หนึ่งอบรมสองรอบ นะฉะนั้นเนี่ยเพชรยนต์เนี่ยเขาจะชัวร์ นะเรื่องของตัวไฟแนนซ์มากๆนะครับไม่ใช่แบบว่าเอ่อมาถึงขอบัตรลูกค้าไปเสียบเลยอันนี้ไม่ใช่นะเรียนแจ้งก่อน แล้วของผมเนี่ยเป๊ะมากนะครับอบรมกันอย่างดีก่อนเราจะยื่นไฟแนนซ์เนี่ยเราจะดูแลว่าลูกค้าเนี่ยสเปคแบบเนี้ยควรไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับมันจะชัดเจนทุกสิ่งอย่างเลยนะครับ ขออนุญาตนะเดี๋ยวพาดูหน้าห้องเครื่องนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเล่นจอให้ดูนิดนึงจอกลางเนี่ยเป็นทัชสกรีน หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับรองรับแล้วนะครับเรื่องของตัว T-Link ใช้งานได้ปกติครบถ้วนครับด้านล่างเรื่องของระบบแอร์นะครับเป็นดิจิตอลนะครับ ออโต้นี่มีโหมดออโต้ให้เลือกเล่นเลือกใช้ด้วยสวยมากครับภายในดีไซน์ดีหรูหรานี่ครับเกียร์ออโต้ครับใส่เกียร์ อาร์ กล้องถอยติดแบบนี้นะครับชัดเจนใช้งานง่ายครับตอบโจทย์ ระบบเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที เจ็ด speed นะครับทีนี้เรามาดูหน้าห้องเครื่องอีกทีหลังขณะที่เราสตาร์ทเครื่องเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับเรามาดูกันว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีการสั่นสะดุดสวิงหรือมีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราดูพร้อมๆกัน นี่เลยนะครับ ภายในนะครับ อ่ะเครื่องยนต์ครับนิ่งๆครับ นะนิ่งๆนะ ไม่มีสั่นสะดุดสวิงนะครับ นิ่งเลย แบบนี้ชัดเจน นะครับ หากลูกค้าชอบนะครับหรือสนใจนะครับหรือกำลังเล็งหรือมองหาอยู่นะครับกับตัว Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดนะครับปี สองพันยี่สิบ รีบเลยติดต่อเข้ามานะครับย้ำเลยเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า เบอร์โทรสามารถแอดบ้านเขียวแอดกันเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลย นะครับวันนี้ขออนุญาตนะครับขอตัว ลาเพื่อนๆและลูกค้าทุกคนที่กำลังรับชมอยู่ณขณะนี้กันไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาอัปเดต Vios ให้ดูกันอีกใครสนใจอยู่ติดต่อหาผมเลยเซลวุฒิเพชรยนต์เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือติดต่อเข้ามานะครับวันนี้ขออนุญาตขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีครับ